เสานี้ผมปลูกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ถือติดแล้ว นะผมปลูกในพื้นที่ป่ากล้วยซึ่งมีร่มลำไร ส่วนท่อนพันธุ์ที่ได้มาผมจะมาสาธิตให้ดูว่าปลูกแบบไหน นะครับ ปลูก นะครับ ไม่ต้องขุดดินลึก แค่พรวนดินบริเวณโคนเสา หลังจากนั้นเรานำกิ่งพันธุ์เนี่ย มาวางเลยนะครับ วาง วางรอบ วางรอบเสาเลย วางรอบเสา เป็นลักษณะ วงกลมก็ได้ เต็มวงกลมก็ได้ ครึ่งวงกลมก็ได้ นะครับ วางให้รอบ บริเวณโคนเสา แบบนี้ จากนั้นนำก้อนหิน หรือเศษดินก้อนใหญ่ๆมาทับบริเวณที่มัน มันลอยขึ้น นะครับ บริเวณที่ลอยขึ้น คือแบบนี้ ก้อนหินหรือเศษดินก็ได้ แบบนี้เศษดิน เนี่ยอย่างเงี้ยเศษดินก้อนดิน นะครับ ก้อนดินนำมาวาง ทับ เพื่อไม่ให้เขาลอย เสร็จแล้วนำ เศษใบไม้ นะครับ เศษใบไม้ใบมะขามเทศใบก้ามปูก็ได้นะมาโรยกลบ นะโรยกลบ เถาที่เหลือ นะครับเถาที่เหลือ เราก็ทำการมัด เนี่ยมัดขึ้น มัดขึ้นตามเสาเนี่ย ส่วนเหลือมัดขึ้นตามเสาแบบนี้เลย โดยใช้เถาวัลย์หรือว่า กาบกล้วยก็ได้ หรือว่าเชือกที่มี ส่วนใหญ่ผมจะใช้เถาวัลย์เป็นเถาย่านางมามัด ให้มันเขายึดติดอยู่กับต้นเสา และรดน้ำ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำ หนึ่งอาทิตย์รดทุกวันนะครับ อาทิตย์แรกรดทุกวัน เหมือนเรารดผักใหม่ๆนี่แหละ ถ้า แดดมันเยอะ ก็ให้นำ แดดเยอะก็ให้นำก้านมะพร้าวหรือสแลมก็ได้ แต่ส่วนตรงนี้ผมใช้ก้านมะพร้าว นะมาบังให้ก่อนในช่วงที่เขายังไม่ติด แบบนี้ อันนี้ติดแล้วแหละ แต่ผมเหลือก้านมะพร้าวไว้ ตอนแรกผมติดเอาบังไว้สี่ห้าก้าน ตอนนี้ค่อยๆทยอยเอาออก เพื่อให้เขาปรับตัว ไม่เอาออกเลยทีเดียว ส่วนต้นที่ติดแล้วก็จะประมาณนี้ อันนี้ติดแล้ว พร้อมที่จะให้ผลผลิต นะครับ